โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท BGI เซินเจิ้นจำกัด และบริษัท Bangkok Genomic Innovation จำกัดมหาชน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการแพทย์จีโนมิก จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีจีโนมิกประกอบกับค่าใช้จ่ายในการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ ที่ถูกลงอย่างมากในปัจจุบันทำให้จีโนมิกถูกนำมาประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การนำเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัย และให้การรักษาที่ตรงจุด ช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิต และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ความรู้ทางด้านจีโนมิกเข้ามาช่วยในการวินิจฉัยและรักษาโรควินิจฉัยยากที่เดิม ไม่สามารถหาสาเหตุได้ สร้างองค์ความรู้ที่สำคัญทางในด้านกลไกการเกิดโรค การวิจัยและพัฒนายาแบบมุ่งเป้า การค้นหาเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการคัดเลือกยา การออกแบบการรักษา หรือการเฝ้าระวังความรุนแรงของโรค ทั้งนี้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในฐานะผู้นำด้านบริบาลสุขภาพระดับโลก และผู้นำด้านการแพทย์จีโนมิกในประเทศไทย เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องการแพทย์จีโนมิก จึงได้ร่วมมือกับบริษัท BGI เซินเจิ้นจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านจีโนมิกของประเทศจีน ที่มีสำนักงานใหญ่ในเขตหยานเทียน เมืองเซินเจิ้น และบริษัท Bangkok Genomic Innovation จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ BGI Group งาน MOU ในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญที่จะนำการแพทย์จีโนมิกกลับมาเชื่อมโยงกับการดูแลรักษาผู้ป่วย เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างยั่งยืน และสร้างเครือข่ายการวิจัยด้านการแพทย์จีโนมิกที่เข้มแข็ง ในระดับสากลต่อไปค่ะ